สวัสดีครับ ผมชื่อนายกีรติ ทัศนเปรมสินม สี่ทับสิบสี่ เลขที่สิบครับ วันนี้ผมจะมาสอนฟังก์ชันสองข้อแล้วก็ภาพตัดกรวยสองข้อนะครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งคือ x ห้ามเหมือนกัน แล้วก็ y ห้ามเหมือนกันนะครับ อย่างข้อแรก x กำลังสอง x กำลังสองจะมีได้ทั้งเป็น x ปกติแล้วก็ลบ x นะครับ ดังนั้นอย่างข้อนี้ถ้าเราแทนค่าไปสมมติเป็นสอง x ก็จะเป็นลบสองกับสอง y ก็จะได้เป็น อันนี้ก็กำลังสองก็ได้สี่ ก็จะเป็นลบหก ซึ่งตอนนี้ y เหมือนกันก็ไม่ใช่ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง อย่างข้อนี้เป็น absolute x ก็จะได้เป็นสองค่าเหมือนกัน คือลบ x กับ x นั้นก็ไม่ได้ ส่วนข้อนี้ เท่ากับลบสิบ มันจะไม่ได้เพราะว่าสิบมันก็จะคือ x จะเป็นค่าก็ได้เพราะเป็น x จะเท่ากับจำนวนจริง เช่นเราใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หรือว่าเราจะใส่สองลบสิบ ตอนนี้ y มันก็เหมือนกันดังนั้นไม่ใช่ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนั้นเหลือแค่ข้อสี่ต่อข้อสี่ข้อต่อมากำหนดให้ f เท่ากับ x y เป็นจำนวนสมาชิกของจำนวนนับ แล้วก็ y จะเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มลบ y เท่ากับสองลบ x x จะอยู่ x ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับหก ซึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับหกก็จะเป็นหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็ไปเรื่อยๆข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อแรก x จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ก็ถูก แต่ยังเราหาก่อน ข้อสอง โดเมน f จะเป็นสาม สี่ ห้า หก ข้อสาม range ก็จะเป็นหนึ่ง สอง เอ้ย หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ แล้วก็ range ลบสอง ลบสาม ลบสี่งั้นเรามาแทนค่ากันก่อน สองลบ ถ้าสมมติเราแทนเป็นหนึ่ง y จะได้เท่ากับหนึ่ง ส่วนถ้าเราแทนเป็นสอง จะได้เป็นศูนย์ แต่ถ้าเราแทนเป็นสาม ได้เป็นลบหนึ่ง ก็แทนเป็น สี่ ได้เป็น ลบสอง แทนเป็นห้า ลบสามแล้วก็แทนเป็นหก เป็นลบสี่ ซึ่ง y จะต้องเป็นจำนวนเต็มลบเท่านั้น แล้วก็ตัดหนึ่งกับศูนย์ออก งั้น x ก็จะไม่มีทางได้เป็นหนึ่งกับสอง งั้นตัดข้อหนึ่งออก ตัดข้อสามแล้วก็ จะเหลืออีกสองข้อ คือข้อสองกับข้อสี่ ซึ่ง อันนี้มีคำตอบเป็นลบหนึ่ง งั้นข้อสี่ตัดออกก็เหลือตอบเป็นข้อสอง ข้อต่อมา กำหนดสมการพาราโบลาคือ y บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสิบสอง คูณ x ลบสาม สูตรพาราโบลาก็จะมีเป็น y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ สี่ c วงเล็บ เอ้ยวงเล็บแล้ว x ลบ h ซึ่งถ้าเรามาแทนดูก็จะเป็น ตรงนี้ ก็จะเป็น โอ้ย เอา เอาหาย เอา อ๋อ โอเค ติดกันเลย อ่ะ k จะได้เป็นลบสอง เพราะว่าลบเจอลบเป็นบวก อ๋อ อันนี้ไม่ใช่วงเล็บ อันนี้คือ c โอเค c ก็จะได้เป็นสาม ส่วน h ก็ได้เป็น สาม อ่ะ ข้อแรก มีจุดยอดอยู่ที่ ลบสองกับสาม อืม ก็จะเป็น จุดยอดจะเป็น h กับ k ซึ่ง h มีค่าสาม k มีค่าลบสอง ก็จะเป็นสามกับลบสอง ข้อแรกก็ผิดแหละ ต่อไปแหละ ต่อมาข้อยี่สิบแปด กำหนดให้ x ลบสามทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วยเก้า แล้วก็ลบ กับ y บวกห้ากำลังสองส่วนด้วยสิบหกเท่ากับหนึ่ง เป็นสมการไฮเปอร์โบลา ข้อใดแต่มีไม่ถูกต้อง อ่ะ เรามาเขียนสูตรก่อน วงเล็บ x ลบสามทั้งหมดกำลัง x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย a กำลังสอง ลบด้วย y บวกห้า กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ซึ่งไฮโปโพลา ไฮเปอร์โบลา จะมีอยู่สองรูปแบบคือ แนวนอนกับ เอ่อ เรียกว่าอะไร แบบซ้ายขวากับบนล่าง ซึ่งวิธีการดูคือถ้าตัวไหนอยู่หน้า ถ้ามี x อยู่หน้าก็จะเป็นซ้ายขวา แต่ถ้ามี y อยู่หน้าคือจะเป็นบนล่าง ซึ่งข้อนี้เป็นซ้ายขวา เพราะว่า x อยู่ข้างหน้า อันนี้มา กราฟมีจุดศูนย์กลางคือ สาม กับลบห้า จุดศูนย์กลางก็จะเป็น h กับ k อุ๊ย อันนี้แค่ผิด อืม h k h จะมีค่าเป็น ลบสาม เอ้ย ไม่ใช่ เป็นสาม ส่วน k ก็จะเป็นลบห้า ถูกแล้ว ต่อมามีจุดอยู่ที่ลบหนึ่งกับลบห้า จุดยอดอยู่ที่ลบหนึ่งกับลบห้าและเจ็ด ลบเจ็ด เอ้ย เจ็ดกับลบห้า วิธีการหาคือเราเอาจุดศูนย์กลางมาลบกับ a บวก เอา h ลบ a กับ h บวก a นะครับ จะเป็น สามบวก สาม เท่ากับหก แล้วก็สามลบสามเท่ากับศูนย์ มันจะได้เป็น ศูนย์กับลบห้า แล้วก็ หกกับลบห้า ซึ่งไม่มีคำตอบ ตอบข้อสอง โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ